มาที่ข่าวต่อมานี้จะพูดถึงเรื่องของแทจินอานะคะที่มีข่าวออกมาว่าเขาเนี่ยมีการไปเล่นการพนันที่คาสิโนเสียเงินไปเยอะเลยทีเดียวซึ่งก็มีกระแสต่อต้านออกมานะคะความจริงเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ นักร้องชื่อดังแทจินอาผู้ได้รับความเคารพอย่างสูงในวงการเพลงเกาหลีนะคะกำลังตกเป็นข่าวฉาวค่ะเมื่อผู้สื่อข่าวจาก ซีซ่า Journal ยู เอส เอ ได้เขียนข่าวที่มีใจความว่าแทจินอานั้นเข้าไปเล่นการพนันใน H Casino ในลอสแองเจลิสค่ะโดยมีการอ้างว่าเขาเนี่ยพบเห็นแทจินอาซื้อชิปมูลค่าถึง สามพัน ดอลลาร์แล้วก็เข้าไปในห้องระดับ วี ไอ พี เล่นพนันเป็นจำนวนสองครั้งนะคะครั้งแรก หนึ่งพัน ดอลลาร์ครั้งที่สอง สองพัน ดอลลาร์แล้วก็อยู่ในคาสิโนเป็นเวลาประมาณสี่ชั่วโมงละเอียดมากเลยนะคะผู้สื่อข่าวเนี่ยยังบอกว่าถูกข่มขู่โดยแทจินอาด้วยและเหล่าคนใหญ่คนโตในวงการนักข่าวเดี๋ยวว่าไม่ให้ปล่อยข่าวนี้แล้วก็บอกว่าเขามีภาพมายืนยันว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริงเพราะว่าแทจินอานั้นโกหกมามากมายหลายเรื่องแล้วแล้วก็ขู่ว่าจะเขียนเรื่องนี้อีกในอาทิตย์หน้าค่ะ ทางด้านแทจินอาก็ออกมาโต้ข่าวนะคะว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงแต่ก็ยอมรับว่าได้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวเพื่อฉลองวันเกิดจริงค่ะและเขาก็ได้เข้าไปเล่นพนันในคาสิโนจริงแต่ว่าเล่นด้วยเงินเพียง หนึ่งพัน ดอลลาร์แล้วก็โชคดีได้เงินจำนวนหนึ่งกลับบ้านด้วยหลังจากนั้นนะคะก็ไปดินเนอร์กับครอบครัวต่อค่ะ แทจินอายังบอกด้วยนะคะว่าเขาถูกขู่แบล็กเมล์จากนักข่าวคนดังกล่าวว่าถ้าไม่จ่ายเงินให้แล้วก็จะเขียนข่าวโจมตีให้เสียหายซึ่งเขาก็เตรียมการทางกฎหมายเพื่อโต้กลับคู่กรณีแล้วนอกจากนี้นะคะยังมีการโต้นะคะในเรื่องที่ว่าเข้าไปเล่นในห้อง วี ไอ พี โดยแทจินอาบอกว่าเขาก็เข้าไปเล่นในห้องธรรมดาที่คนอื่นเขาก็เล่นกันเท่านั้นแหละและการท่องเที่ยวกับครอบครัวครั้งนั้นก็ทำให้เขามีความสุขมากแต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นสถานการณ์ที่แย่ที่สุดค่ะ เรื่องดังกล่าวนะคะกลายเป็นกระแสร้อนในวงการเพลงเกาหลีทันทีค่ะเพราะว่าการเล่นพนันนั้นผิดกฎหมายประเทศเกาหลีใต้และคนดังหลายคนที่พัวพันกับการพนันก็ต้องได้รับโทษแบนค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามกรณีของแทจินอานี้มีกระแสให้กำลังใจค่ะว่าก็เขาไปเล่นพนันในคาสิโนที่ถูกกฎหมายที่อเมริกาไม่ได้ทำกฎผิดอะไรในเกาหลีใต้สักหน่อยและกรณีนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการพยายามทำลายชื่อเสียงซะมากกว่าค่ะ อันนี้ก็จริงเพราะว่าก็ไปเล่นเป็นนักท่องเที่ยว
อืม เออถ้าคนไทยเราไม่เคยไปคาสิโนนึกออกไหมเราไปที่ไหนเราก็เอออยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเราก็เข้าไปเล่น
อืม นั่นน่ะสิ
ในสถานที่ที่มันถูกกฎหมายเพราะฉะนั้น
ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะ
เออนะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งดีกว่าค่ะโอ้ตอนนี้หัวใจเต้นแรงมาก
<laughs> น่ะ
รู้สึกเสียใจลีมินโฮโอ้ตายแล้วขอจอขอใจของฉันแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับ้มานะคะอัปเดตข่าวตลอดทั้งวันกันค่ะ
โอ